One, two, three, come on!
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy On Tour ฮะขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านผาฮีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับในงานโล้ชิงช้าของชาวเผ่าอาข่าก็ได้มาเจอน้องกู้ภัยฮะเห็นน้องกู้ภัยครับผมก็สมาคมไหนนะอันนี้ปิยมิตรฮะสมาคมปิยมิตรน้องมีลายสักที่แบบ น่ารักมากๆเลยก็เดี๋ยวลองคุยกับน้องดูครับว่าน้องที่ไปที่มาของลายสักนี้มันไปยังไงมายังไงครับ เมื่อกี้สังเกตเห็นว่ามีรอยสักที่น่ารักมากๆเลยครับ ที่ไปที่มาของรอยสักนี้คือยังไงเอ่ย
เมาแล้วสักครับ
เมาแล้วสักเหรอฮะทุกตัวเลยหรือเปล่าพี่ขอดูชัดๆหน่อยได้ไหมครับ มีอะไรบ้างเอ่ยมีคิตตี้มี
เป็ด สตีฟ
อ่าสสอะไรนะตัวเนี้ย
สตีฟ
สติ๊กสติ๊กนะฮะอะไรอีกมีเอเลี่ยนอันนี้คือ
เป็ด
เป็ดธรรมดาใช่ไหมมีน่ารักกว่านี้อีกไหม
ไม่มีแล้ว
นี่น่ารักสุดแล้วนะที่ไปที่มาคืออะไรนะ
เมาครับ
เมาใช่ไหมฮะพี่คิดพี่เข้าใจผิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเอาไว้แบบเฮ้ยเอ่อน้องๆสาวๆชอบอะไรแบบนี้ป่ะพี่เข้าใจผิดป่ะ
ใช่ครับสาวสาวชอบแบบแอปเบลแอปเบลครับ
อ๋อ อ๋อแอปใส่สาวใช่ไหมเออนะแล้วได้ผลไหม อุ้ยได้ผลด้วย <laughs> เฮ้ยแต่งี้ถ้าพี่ไปสักมั่งนี้พี่จะได้ผลไหมเนี่ยไม่น่าได้เมียซ้อมแน่นอนเนี่ยฮะ ก็ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ลายสักแบบนี้นะฮะก็น่าจะไม่สงวนลิขสิทธิ์เนาะเออรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับเอ้ยเหงื่อเข้าตาสวัสดีครับ